สวัสดีครับ สวัสดียามดึกดื่นค่ำมืดของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคย เหมือนทุกๆวันนะครับ ดึกและเวลานี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่านะ ก็จะมีไม้มาแบ่งอีกเช่นเคยนะครับ ด้านหน้าผมเป็นแดงอุดมทรัพย์ แต่ว่าเขาเสียบติดไม่หมด ต้นนี้ผมน่าจะเสียบผสมนะ แต่ว่าไม่เอาละ ผมจะตัดแดงอุดมทรัพย์ออกเพื่อรักษาให้เขาเป็นไม้เพาะเมล็ด ทำไมถึงรักษานะครับ เพราะว่าเขาเป็นสายพันธุ์ที่ดอกดีนะ เป็นไม้เพาะเมล็ดที่ดอกสวย เป็นพวงนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สามารถนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ให้ดูนี่นะฮะ นี่ดอกเขานะครับ ประมาณนั้น แต่ก็จะตอนตอนเอากิ่งแดงอุดมทรัพย์ไปนะ ก็เป็นไม้ที่ต้องทำอยู่ต่อเนื่องนะครับ ไม้ที่ทำต่อเนื่องก็อนุรักษ์สายพันธุ์เขาไว้ด้วยนะครับ ต้นนี้ที่ลูกไม้เพาะเมล็ดขายไม่ออกนะครับ ก็สวยนะ ดูนะครับ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นฮอลแลนด์ปกติหรือฮอลแลนด์ธรรมดานะ ต้นนี้ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้ารับวันนี้ก็ สี่ร้อยยี่สิบ ได้นะ <laughs> อ่ะ ดึกๆกันนะ ก็มีในคลิปก็มีบางท่านก็ถามมาถึงแดงพวงร้อย วันนี้ก็ต้องตอบว่ายังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้ทำขยาย แดงพวงร้อยเป็นไม้ที่ไม้ใหม่นะครับ เพิ่งได้มา ลักไอ้ไม้ลักษณะเนี้ย ท่านไปถามหาดูเถิด ในกลุ่มในอะไรก็ได้ น้อยนะครับที่จะมีส่วนมากก็ไม่มีเลย เพราะว่าเป็นลูกไม้ของสวนอาจารย์เองนะครับ สวนอาจารย์เอื้อมพรนะ ท่านอนุรักษ์ไว้ ผมจะชอบหาของแปลก ถ้าแบบว่าไอ้ไม้สีดอกซ้อนทั่วไป อันนี้เยอะแยะนะครับ เยอะแยะมากมายที่หา แต่ว่าไม้ดอกชั้นเดียว แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนี่จะแล้วแต่ท่านใดจะสร้างขึ้นมาเพาะเมล็ดขึ้นมาแล้วเก็บสะสมไว้นะครับ เป็นลักษณะนั้น อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวร่ำเวลานะครับ เปิดฟอร์กันเลย เปิดฟอร์สำหรับต้นแรกนะครับต้นแรกต้นแรก เป็นวังนมสดนะครับวังท่าล้วงผสมนมสดดอกดก ให้ดูกิ่งเมนเขาก่อนนะครับ ใบเหลืองเขาร่วงไม่เป็นไรนะ กิ่งเมนนะครับ แล้วกิ่งเขาจะตีปะการังนะครับทรงจรวด รากธรรมชาติแนวนี้นะ เล่นได้นะครับเล่นรากด้านล่างได้ อ้วนๆแน่นๆไปเลย ห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับ ให้ดูโครงสร้างกิ่ง ดอกมานี่ นะครับ ดอกก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับโอ้ย ห้าร้อยสี่สิบบาทสำหรับ วังนมสดต้นนี้ ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ วันนี้ก็มีกิ่งราชินี มาแบ่งนะครับส่วนหนึ่ง ก็ทำรากไว้แล้วนะ ไม่ถึงขั้นที่ว่าเป็นตะขาบแต่รอบแน่นอนนะครับแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ไปรอบนะฮะแล้วก็ จะเอามาพิจารณาให้ดูเป็น รายต้น เดี๋ยวเอา เอาวางนมสดตัวนี้ลงก่อนนะครับขออนุญาตโอ้ย มันก็ไม่มีคนช่วยนะ ลำบาก ต่อไปก็ อ่ะ ตัวนี้เป็นวังสมบูรณ์นะครับ แต่ว่ารากธรรมชาติแบบนี้ วังสมบูรณ์ รากอาจจะดู ไปคนละทิศคนละทางหน่อยตัวนี้ แต่ก็ตีพุ่มดีนะครับ ดอกสีเข้ม แต่ว่า กิ่งไม่ค่อยร้อยปกติวังสมบูรณ์เขาจะผิวเข้มนะ ก็มันก็คล้ายๆบางคล้าไปนั่นแหละบางคล้าดอกดก แต่ไม่ใช่นะครับกิ่งยืดยาวขนาดนี้ ตัวนี้ก็ ไม่แรงนะครับ สามร้อยยี่สิบบาทเพราะว่าหากค่าส่งผมก็เหลือแค่สองร้อยกว่าบาทประมาณเนี้ยนะครับคันที่ขายสองร้อยกับ คือจะไปบ่ได้ดอก <laughs> ดูชั้นกิ่งนะครับ ไปเลี้ยงให้โตเฉยๆยกขึ้นยกขึ้นก็ได้นะสำหรับท่านใดที่ไม่อยากรอคอยไม้เล็กนะครับก็เอาต้นนี้ ไปเลี้ยงเป็นสไตล์รากธรรมชาติคอยยกตุ้มไปเรื่อยๆก็ดูไม่เบื่อนะครับดูไม่เบื่อเพราะว่าเราทดพุ่มเขาเรามาวัดกันที่ดอกนะครับ ชวนชมก็คือไม้ดอกนะ จบไปนะครับวัง วังสมบูรณ์นะครับที่สามร้อยยี่สิบ ต่อไปก็มีกิ่ง อันนี้มีแผล ตำหนินิดนึงนะครับ เป็นกิ่งของยักษ์ดำออแบ็ก รุ่นน้องนะครับรุ่นที่สอง ถ้ารุ่นพี่เขา ใบเขาจะเป็นอีกแบบนึง แต่ปลายกิ่งดำนะครับ ตอนนั้นที่เอามาแบ่งก็ รู้สึกว่าจะแบ่งไปสองต้นนะสองกิ่ง น่าจะหมดแล้วนะครับหมดแล้วสองร้อยแปดสิบบาทนะครับกิ่งยักษ์ดำออแบ็กนะครับ ออแบ็กก็คือดำนะครับผิวดำแบบนี้นะครับ ไม้ดำเนี่ยเมื่อก่อนโอ้โหเป็นกระแสมาก ผมซื้อแค่ปลายกิ่งที่เสียบนะ สามร้อย สี่ร้อยนะครับไม้ดำเผื่อจะเอามาทำสายพันธุ์เขี่ยเมล็ดแต่ตอนนี้ก็ อ่าไม่ได้วิ่งตามละเมล็ดละสามสิบบาทก็เคยซื้อนะครับช่วงหนึ่งเขากำลังเป็นกระแสไม้ดำ อันเนี้ยมีไม้ดอกดกต้นหนึ่ง ขายที่หกร้อยแปดสิบนะครับ สูงชะลูด ยาวสูงไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ ไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรนะครับ เป็นเสียบอะไรเอ่ยเป็นเสียบเพชรพินทองหรือใช้ชื่อคำว่าพินทอง สั้นๆก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ชอบมาแบบนี้ อ่ามันหลุดจากแปลงผมนั่นแหละมันโดนลมมันถอนก็เลย เอ้า ลองเอามาเปิดราคาดูเผื่อมันมันไปได้นะครับสีไพรก็ยังอยู่นะ สีไพรก็ยังอยู่สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต้นต้นนี้ก็สามร้อยแปดสิบต้นนี้ก็สามร้อยแปดสิบนะครับสำหรับสีไพร อ่ะต่อไปก็จะเป็น กิ่งราชินีนะครับกิ่งราชินีมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ากิ่งนะวันนี้ที่จะนำมาตัวนั้นไม่แน่อาจจะไม่ขาย พบกับต้นแรกเลยนะครับ ต้นแรก ต้น A นะครับให้ชื่อว่าต้น A สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ ให้ดูรากเขานะฮะ รากจัดเป็นรอบๆได้นะครับ จัดรากรอบๆได้นะครับ ให้ดูอัตลักษณ์นะครับ ต้น A แบบนี้นะครับ เอาไปตั้งอยู่นี่ นี่นะครับต้น A กิ่งราชินีพันดอก ตัวนี้สายคงประธานนะครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับต้น A ต่อไปก็ ต้น B นะครับ ต้น B จะลำต้นอ้วนใหญ่ขึ้นมาอีก ต้น B นะครับ ต้น B สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ดูดูสเต็ปรากเขา สเต็ปรากนะครับ ถือว่ารอบต้นนะ ส่วนจะคัดเหวี่ยงซ้ายขวาแล้วแต่ศิลปะแล้วแต่ มุมมองของท่านนะครับ อันนี้จะเป็นสายของ ด่านเกวียนนะครับ เขาจะเริ่ม เป็นกิ่งเลื้อยนะครับ คอมแพคเล็กๆ ต่างกันไหมครับ คงประธานเขาจะใหญ่ยืดขึ้นไปก่อน ส่วนไอ้นี่จะเริ่มตีพุ่มกิ่งถี่ มันยังมีถี่กว่านี้นะ ถี่กว่านี้บางท่านก็ เขาเรียกว่าอะไร นางพิมพ์แบบนั้นก็มี สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับสำหรับต้น B นะครับ ราชินีกิ่งตอนต้น B รากก็ประมาณนี้นะครับ เปิดราคาไว้ ถ้าได้ไปก็ได้ไป ไม่ได้ไปก็จะเตรียมคัด แล้วก็ปลูกใหม่นะครับ ก็ไปเจอกันอีกทีก็ปีหน้าเลย A B C นะครับ C ก็ต้นนี้ซ้าย ด่านเกวียนนะครับ ให้ดูระบบราก รากยังไม่ได้คัดนะครับ ประมาณนี้ ก็จะมีมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่าให้ดู ต้น C ก็ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แบบนี้ A B C สี่ร้อยยี่สิบ C ก็ไปละ หาหมองวางไว้ก่อน A B C D อยู่ใส่ล่ะ ต้น D เดี๋ยว โอ้ ต้น D ก็คือต้นนี้นะครับ ดูสเต็ปราก รอบๆอยู่นะครับ ท่านไปจัดเอา รอให้รากนิ่ม ต้นดีก็ สี่ร้อยยี่สิบ บาท นี่นะครับ เป็นทรงนี้ A B C D E ต่อไป E E ต้นไหนนี่ E ต้นนี้ก็ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ต้น E ให้ดูรากนะครับ รอบนะครับ ต้น E รากก็ประมาณนี้นะครับ ต้น E E นะครับ E สี่ร้อยยี่สิบ F F จะเล็กหน่อย เล็กมาหน่อยนะครับแบบนี้ F สามร้อยแปดสิบบาทนะครับต้น F G G ออกแนวโคนคู่นะครับ รากก็รอบได้อยู่นะส่วนจะเหวี่ยงท่านก็เหวี่ยงเอา G ที่ สี่ร้อยยี่สิบ ออกแนวโคนคู่เล่นได้โคนคู่ท่านก็ไป ดึงกลางออกได้นะครับ G A B C D F F G S อ่า S ตัวนี้ก็ รากดีนะครับ ให้ดูรากรอบนะครับ ไปคัดเอานะ H เอ่อสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต้น S I I ก็แนวโคนคู่นะครับ I ก็สี่ร้อยยี่สิบ เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะให้ดูรากรากของต้น I นี่นะครับ นี่ ถ้าตั้งเข้าไปเลี้ยงให้โตก็ แบบนี้นะครับต้นไอ น่าจะหมดแล้วนะ ถึงต้นไอนะครับกิ่งราชินีส่วน ต้นข้างในนี้ไม่ขาย <laughs> เอาไว้เล่นนะครับฟอร์มดูฟอร์มดีนะครับ สิบสี่นาทีไปแล้ว สิบสี่นาที เดี๋ยวก่อนจบคลิป พาเดิน เดินเหมือนเดิม คุณแดงอุดมทรัพย์ เสินขึ้นได้ครับพี่น้อง ตอนกลางคืน พาดูโดนฝนถล่มอยู่สองวันนะครับ พาดูราชินีพันดอกตัวนี้ ก็ยังไม่ร่วงนะ ยังบานไม่ ไม่เต็มที่ด้วยนะครับดอกยังไม่ร่วงขนาดโดนฝน สวยงามนะครับ ราชินีพันดอกตัวนี้ สวย สวยขยี้ใจ เดี๋ยวจะพารีวิวตอน กลางวันสักวันอยู่นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยสำหรับวันนี้ ขออนุญาตนะครับส่งท้ายคลิป ด้วยราชินีพันดอกต้นนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ